คือไล่สอนให้มันฟังไล่สอนอยู่เนาะ
สวัสดีครับตอนนี้ตั๋ว จากไซยะนะครับ
บ่มีบ่มีอันอันนั้นเว้ย
ตอนนี้พวกผมอยู่ไซยะนะครับ จะเดินทางไปเชียงคานก่อนแล้วก็จะ เดินทางไปเวียงจันทน์นะครับ เพราะว่าไปดูคอนเสิร์ตตูน Body Slam ครับทุกคน
บานเฮียฮัลโหลบานเฮีย
ถ้ารถคันอื่นไปเราต้องได้รอนะครับ ทุกคนไม่ใช่ เราขับไม่เร็วนะครับ มันไม่เห็นทาง <laughs> ไซยะนะครับ เมืองเวียง ตอนนี้ถนนดีกว่าเดิมแล้วครับ แต่ก่อนฝุ่นเยอะมาก ผมขับไปประมาณสิบหกกิโล ทุกคนปาไป ชั่วโมงกว่าเลย
สามชั่วโมง
เฮ้ยผมแม่ที่ เริ่มวันนั้นสามชั่วโมงไปไปถึงปากลายทุกคน ที่จอดรถนะครับทุกคนกว้าง อันนี้หน้างานนะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนเข้าไปด้านใน ร้านขายของ เซฟี่ โอ้ห้าหน้าโกดังอ่ะ โซนนี้นะครับทุกคน คนยังไม่มาเยอะครับ เบียร์ลาว งานที่เราครับทุกคน ที่เจ้าบ่หันมา ทุกคนคนเยอะนะครับ วันนี้น่าจะกว่าพันคนไหม มาดูตูน Body Slam นะครับ ตอนนี้ผม ตายอากาศมาครับ คนมาดูตายอากาศด้วย Body Slam ด้วย หลักๆสำหรับผมนะครับ มาดู Body Slam ครับ เดี๋ยวอีกไม่นานเขาจะขึ้นครับ เออ ทุกคนครับพี่ตูนกำลังจะขึ้นนะครับ ทุกคนตื่นเต้นมากจับมือถือขึ้นมาถ่ายนะครับสำหรับผมว่าจะไม่จับแล้วนะครับ แต่ว่าผมกับเพื่อนผมโชคดีครับ ตัวสูง เห็นครับสำหรับเมียผมตัวเล็กครับ จะมองไม่เห็นนิดหน่อย คนเยอะมากครับ ทุกคนตื่นเต้นมากครับ ทุกคนดูครับสำหรับผมไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่ครับ แต่ว่าผมดีใจมาก ที่พี่ตูนมาเฮ้ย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  ดีใจมากครับได้มาดูพี่จูนครับ ผมดีใจมากครับทุกคนเห็นพี่ตูนแล้ว
บอดี้สแลมเวียงจันทน์ทุกคน พวกเราดีใจมากที่ได้กลับมาที่เวียงจันทน์อีกครั้งหนึ่ง จำได้ว่ามาเวียง สุดท้ายต้องโดนเขามองผ่าน สุดท้ายไม่มีใครต้องการ
ชอบมากครับทุกคน งานดีมาก ผมไม่มั่นใจครับผมร้องได้ไหม ผมร้องไม่ได้ ทุกคนครับ เมื่อคืนนี้ผมไปงาน Body Slam ผมกลับเร็ว สาเหตุเพราะว่าพวกผมไปยืนรอนานครับ ประมาณสี่ชั่วโมงว่าไซไม่ใช่ สี่ชั่วโมงว่าเขาไปยืนนาน
อืม
สี่ชั่วสามสี่ชั่วโมงพวกผมเหนื่อยแล้วพวกผมกลับก่อน ดูประมาณเกือบถึงสิบสองโมง เขาก็ใกล้ๆจะปิดแล้วพวกผมกลับ สนุกครับทุกคน แต่ว่าเหนื่อยมากเมื่อคืนนี้ ยืนยืนนานเกินไป